เซ็นทรัลพัฒนานะคะได้ดำเนินเป้าหมายไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกันกับพันธมิตรเขามีเป้าหมายว่าภายในปี สองพันห้าสิบ จะมุ่งเป้าไปสู่การเป็น Net Zero ให้ได้แต่ว่าในรายละเอียดของการจัดกิจกรรมเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนร่วมกับพันธมิตรทั้งภาครัฐเอกชนและองค์กรไม่แสวงหากำไรจัดกิจกรรม The Urgent Project Better Future is Now รักโลกรอไม่ได้มุ่งมั่นสร้างโลกที่ดีขึ้นภายใต้วิสัยทัศน์ Imagining Better Futures for All พร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมาย Net Zero หรือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ที่เป็นศูนย์ในปี สองพันห้าสิบ ด้วยกลยุทธ์ Power of Synergy ผนึกกำลังพันธมิตรสร้างความตระหนักรู้ด้าน Sustainability ขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืนโดยมีนายจักรพันธ์ผิวงามรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนางสาววรยาจิราธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเป็นประธานเปิดกิจกรรมโดยนางสาววรยาจิราธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนกล่าวว่าเซ็นทรัลพัฒนาตระหนักและเห็นความสำคัญของการลดภาวะโลกร้อนโดยเฉพาะการจัดการขยะของเสียที่ปัจจุบันมีปริมาณเพิ่มขึ้นต่อเนื่องที่ผ่านมาดำเนินการในหลายโครงการทั้งการใช้พลังงานสะอาดอย่างโซลาร์รูฟท็อปทั้งยังมีเป้าหมายเป็นศูนย์การค้าแห่งแรกเปิดพื้นที่อำนวยความสะดวกการชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดด้วยซึ่งการจัดงานครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งสร้างการเรียนรู้ให้กับประชาชนเชิญชวนให้ร่วมกันรักโลกและเริ่มลงมือทำจากการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้โลกน่าอยู่อย่างยั่งยืน
เรามุ่งมั่นที่จะเข้าสู่โครงการ Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ นี้นะคะ Initiative ที่เราทำมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Energy Solar Rooftop หรือว่าเรื่องของ Building Equipment ต่างๆ ที่เราจะ improve เพื่อจะทำให้มีการประหยัดพลังงาน แล้วก็พยายามใช้คุณค่าทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเสีย แล้วก็ waste ด้วย ทีนี้เราก็อยากจัดงานนี้ขึ้นมา The Urgent Project เนี่ยเพราะเรามีความเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในโครงการ แล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมที่จะทำให้โลกมีความน่าอยู่มากขึ้น แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการที่เราใช้ชีวิตหรือว่าทำเล็กๆ น้อยๆร่วมกันเนี่ยก็จะสามารถทำให้โลกอยู่ได้ยั่งยืนมากขึ้น
ทั้งนี้นับเป็นการเปิดพื้นที่ใจกลางเมืองที่นำกิจกรรมและเทคโนโลยีเพื่อโลกมาสร้างสรรค์เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้แบ่งเป็นสามพื้นที่หลักคือ Eat Better พื้นที่สร้างความเข้าใจถึงปัญหาจากขยะอาหารประโยชน์ของการแยกขยะเพื่อนำไปแปรสภาพเป็นของนำกลับมาใช้ได้ Life Better พื้นที่เรียนรู้ขยะรีไซเคิลส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนและ Style Better พื้นที่ของแฟชั่นเสื้อผ้าที่สามารถนำมาบริจาคมาซ่อมแซมมาแลกหรือมาขายเป็นเสื้อผ้ามือสองรวมถึงยังมีบูธจากพันธมิตรอีกมากมายที่มาร่วมเปิดพื้นที่เพื่อโลกประชาชนที่สนใจหรือกำลังมองหาไอเดียร่วมรักโลกง่ายๆสามารถเข้าชมงานได้ที่ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์จนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้
ก่อนที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมสุดยอดเอเปกค่ะล่าสุดรัฐบาลนะคะได้มีการจัดการประกวด